สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะในคลิปที่ สาม เรื่องการใช้ there is กับ there are โดยคุณครูอ้อยเช่นเดิมนะคะ หวังว่าเด็กๆ คงจะพร้อมแล้วสำหรับคลิปวันนี้นะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้ นักเรียนสามารถใช้ประโยค there is และ there are ได้ถูกต้องค่ะคำว่า there is กับ there are มีความหมายเดียวกันว่า มี เราจะใช้เมื่อต้องการจะบอกว่า มีอะไร อยู่ที่ไหน ตัวอย่างเช่น There is some chicken มีไก่อยู่บางส่วน There are some milk มีนมอยู่บางส่วนส่วนคำว่าประโยคที่ว่า there is not there are not มีความหมายว่าไม่มี ตัวอย่างเช่น There is not any ham ไม่มีแฮมเลย There are not any tomatoes ไม่มีมะเขือเทศเลย There is ใช้กับคำนามที่มีอยู่หนึ่งในรูปเอกพจน์หรือ singular จะเป็นคำนามนับได้หรือนับไม่ได้ก็ได้ เช่น There is an egg มีไข่อยู่หนึ่งฟอง There is some pork มีเนื้อหมูอยู่บางส่วน ส่วนคำว่า there are ใช้กับคำนามที่มันมีมากกว่าหนึ่ง ใช้กับคำนามนับได้ในรูปพหูพจน์หรือ plural เท่านั้น เช่น There are tomatoes มีมะเขือเทศอยู่จำนวนหนึ่ง There is not ใช้ในประโยคปฏิเสธ ใช้กับคำนามที่มีอยู่หนึ่งเดียวในรูปเอกพจน์ หรือที่เรียกว่า singular There are not ใช้ในประโยคปฏิเสธ ใช้กับคำนามที่มันมีมากกว่าหนึ่งในรูปพหูพจน์หรือ plural นะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ วันนี้เรื่อง there is กับ there are หวังว่าเด็กๆ คงจะได้รับความรู้นะคะ ถ้าใครที่ยังตามครูไม่ทันนะคะ ให้กดย้อนหลังไปดูได้เลยและทำความเข้าใจนะคะ ในคลิปต่อไปครูจะเรียนเรื่องอะไร เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า